สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัย cmruchannel รวมถึง วี ที วี เคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่และทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามรับชมข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับจะไปเริ่มต้นกันที่กิจกรรมดีๆของน้องใหม่เฟชชี่รั้วดำเหลืองนะครับสำหรับกิจกรรมเดินขึ้นดอยรับเข็มตาพระราชลัญจกรของนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานอบอวลไปด้วยบรรยากาศของรุ่นพี่และก็รุ่นน้องครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมคณะผู้บริหารคณาจารย์ให้เกียรติมอบเข็มตาสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยแก่นักศึกษาน้องใหม่รั้วดำเหลืองในประเพณีเดินขึ้นดอยไหว้สาพระบรมธาตุดอยสุเทพรับเข็มนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนักศึกษาน้องใหม่จำนวนกว่า ห้าพัน คนเข้าร่วมกิจกรรมท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคณะผู้บริหารคณาจารย์และรุ่นพี่โดยเป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี จากกิจกรรมรับน้องใหม่รั้วดำเหลืองนะครับในช่วงนี้จะพาไปติดตามโครงการเพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนื่องในวันเข้าพรรษาครับ คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมด้วยคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีแห่เทียนพรรษาซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ภายใต้โครงการแห่เทียนพรรษานำพาอิ่มใจเทิดไท้องค์ราชัน แปดสิบแปด พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในงานประเพณีเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด โดยน้อมถวายณวัดเชียงโฉม หรือเจดีย์ป่อง ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ต่อเนื่องที่ข่าวจากงานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญา คำนวณสกุณี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการประชุมเครือข่ายประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ณ ห้องประชุมเอื้องสายส่องแสง อาคารสำนักดิจิทัลเพื่อการศึกษา ศูนย์เวียงบัว มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เดินหน้าทำประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในมหาวิทยาลัย สร้างเครือข่ายดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ และพัฒนาศักยภาพการประชาสัมพันธ์ โดยมีอาจารย์และบุคลากรจากหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย ได้แก่คณะครุศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิทยาลัยแม่ฮ่องสอน สำนักทะเบียนและประมวลผล สำนักศิลปะและวัฒนธรรม ศูนย์ภาษา สถาบันวิจัยและพัฒนา กองกลาง กองบริหารงานบุคคล โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สำนักมาตรฐานการศึกษาและประกันคุณภาพ ศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ เข้าร่วมการประชุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดมความคิดเพื่อพัฒนางานประชาสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ และประสานช่องทางการส่งข้อมูล เพื่อการเผยแพร่ และเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่มหาวิทยาลัย ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพในการประชาสัมพันธ์ ข่าวสารของมหาวิทยาลัยให้ทั่วถึง ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ตามวิสัยทัศน์ของงานประชาสัมพันธ์ที่ว่า สื่อสารฉับไว เต็มใจให้บริการ สารสร้างภาพลักษณ์เป็นที่ประจักษ์สู่สากล ติดตามกันต่อครับ อีกหนึ่งโครงการที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้ให้ความสำคัญในการประหยัดพลังงาน และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยงานอาคารสถานที่และสาธารณูปการ กองงานอาคารสถานที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ดำเนินการจัดอบรมด้านการอนุรักษ์พลังงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องเทคนิคการอนุรักษ์พลังงานในสำนักงาน ตามนโยบายอนุรักษ์พลังงาน เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงาน ด้านการจัดการพลังงาน ทั้งเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ และเทคนิคการอนุรักษ์พลังงานในสำนักงาน ให้แก่บุคลากรของมหาวิทยาลัยจำนวน เจ็ดสิบ คน ซึ่งได้รับเกียรติจากอาจารย์รุ่งกมลศรีหวงศ์ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์พลังงาน กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน เป็นวิทยากร ณ ห้องประชุมเอื้องไอยเรศชั้น ห้า อาคารคณะวิทยาการจัดการศูนย์เวียงบัว มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ห้องปฏิบัติการอาหาร อาคารคหกรรมศาสตร์ศูนย์เวียงบัว มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ภาควิชาคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จัดกิจกรรม อบรมการทำอาหารประจำชาติอาเซียน ซึ่งเป็นกิจกรรมบูรณาการงานวิจัย บริการวิชาการการเรียนการสอน และทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ในงานคหกรรมศาสตร์สู่ชุมชน โดยได้มีการบรรยายเกี่ยวกับอาหารกลุ่มประเทศอาเซียน และร่วมปฏิบัติการทำอาหารกลุ่มประเทศอาเซียน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์มยุรีชมพูงาม อาจารย์ประจำภาควิชาคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นวิทยากร ซึ่งมีบุคลากรและนักศึกษาให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากครับ ไปต่อกันที่ข่าวการจัดกิจกรรมของคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งได้จัดการปัจฉิมนิเทศนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเอื้องสามปอยหลวงชั้น สิบห้า อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติสิงคราช คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด และร่วมรับฟังรายการสรุปโครงการธุรกิจจำลองการแข่งขันฟุตบอลสนามหญ้าเทียม Football Charity Administration cmru สองพันสิบห้า นอกจากนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติสิงคราช คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ยังได้เยี่ยมชมโครงการตลาดนัดสินค้าราคาประหยัด ณ ศาลาล่มโพศูนย์เวียงบัว มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยมีร้านค้าจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด อาทิไข่ไก่สด สินค้าอุปโภคบริโภค และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการลดค่าครองชีพให้แก่คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ อีกหนึ่งข่าวสารจากนักศึกษาภาควิชานิเทศศาสตร์ แขนงวิชาวารสารสนเทศ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายวารสารสารสัมพันธ์ครั้งที่ แปด ภายใต้หัวข้อ Stock Photo Camp เมื่อภาพไม่ได้เป็นแค่ภาพ โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิรษาสอนศรี หัวหน้าภาควิชานิเทศศาสตร์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษา ภาควิชานิเทศศาสตร์ แขนงวารสารสนเทศ ได้ทำกิจกรรมที่ส่งเสริม และจุดประกายความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ อันเกี่ยวข้องกับสาขาวิชาวารสารศาสตร์ สร้างความสามัคคี เรียนรู้การทำงานเป็นหมู่คณะ โดยได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โบทานิกรีสอร์ท ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ปิดท้ายกันที่ข่าวโครงการทุนอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ต้อนรับนักศึกษาผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ภายใต้โครงการทุนอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ ระยะที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มที่ หนึ่งโดยในปีนี้มีนักศึกษาจากจังหวัดชายแดนใต้เข้ารายงานตัวเพื่อเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สิบสี่ คน ได้แก่คณะครุศาสตร์จำนวน สิบ คน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จำนวน สาม คน และวิทยาลัยนานาชาติจำนวน หนึ่ง คน โครงการนี้ถือเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักศึกษาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีโอกาสเดินทางขึ้นเหนือเพื่อมาศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนที่มีภูมิลำเนาในเขตพัฒนาพิเศษ เฉพาะกิจจังหวัดชายแดนใต้ ที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเทียบเท่าในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สตูล และสงขลา ได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ที่ได้นำเสนอต่อประชาคมชาวราชภัฏเชียงใหม่ และคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม วันนี้ผมพงศิษฐ์ศรีวัฒน์พร้อมทีมงานประชาสัมพันธ์ และผู้แปลภาษามือจากศูนย์พัฒนามนุษย์ และบุคคลผู้มีความพิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่จบแล้วครับ
สามารถติดตามข่าวสารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ที่